สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ ปิดตัวนี่ครับที่มันถามว่าให้ save password ไหมนะครับ save password ไหมนะครับถามเวลาเรากรอกรหัสอะไรเข้าไปเนี่ยครับ ถามอยู่นั่นนะครับว่าจะ save รหัสผ่านไหมนะครับผมจะพาปิดหน้าต่างนี้ออกนะครับ เดี๋ยววิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยว เข้าให้ดูนะครับ วิธีการก็คือให้ไปที่จุด 3 จุดตรงนี้ครับ จุด 3 จุดแล้วก็กดที่คำว่า setting ครับ setting ตรงนี้ จากนั้นครับเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ มันไม่ไกลหรอกนะครับ ตรง auto fill นี่ password ตัวนี้เห็นไหมครับ เห็น password ตรงนี้ไหม กดเข้าไปนะครับ มันจะมีคำว่า offer นะครับ to save password นะครับ ครับ offer ตรงนี้ ปิดมันไปนะครับ มันก็จะไม่ถามเราแล้ว เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู เห็นไหมครับ เรากรอก password อะไรมาเงียบกริบเลยไม่ถามสักคำนะครับ หากอยากเปิดเหมือนเดิมท่านก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ กดที่จุด 3 จุดตรงนี้แล้วก็ setting ครับ เสร็จแล้วก็มาที่ เลื่อนลงมานิดนึงก็ password ตรงนี้นะครับ ไปเปิดเหมือนเดิมมันก็จะกลับมาเช็คนะครับ ถามว่า save ไหม save ไหมนะครับ แบบนั้นเลยนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ